สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรบ้าง คนวันอาทิตย์หนึ่งดาบนะคะ เรียกว่าต้องสู้ต้องอดทนนะคะ ต้องเข้มแข็งนะคะนะ จึงจะผ่านปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆในช่วงนี้ไปได้นะคะ หนึ่งดาบเรียกว่าสู้แล้วจะชนะนะคะ ไพ่ใบต่อไปสองดาบนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเฟซบุ๊กออนไลน์นะคะ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ สองดาบอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงนะคะ การเซ็นเอกสาร การเซ็นสัญญา การค้ำประกันสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ สิบถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนรอบข้างนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจหน้าที่การงานแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ การค้าการขายนะคะ ต้องมีในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ รวมถึงคนวันอาทิตย์รอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารนะคะนะ การเซ็นสัญญาสิ่งต่างๆ อ่านให้ดีดูให้รอบคอบนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะ คนวันอาทิตย์กินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเพื่อความสุขของคนที่เรารักเนอะของคนในครอบครัวนะคะ หมดไม่เป็นไรหาใหม่ได้นะคะ คนวันอาทิตย์เรียกว่าเป็นคนที่เก่งแกร่งนะ ขยันอดทนหนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะ รวมถึงสองดาบนะ คนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ระมัดระวังในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารนะคะนะ โทรศัพท์โน้ตบุ๊กอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมให้ต้องเสียเงินซื้อหรือว่าเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนมีบ้างเนาะระหองระแหงงองแงงกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ ใครที่มีปัญหาขัดแย้งกันอยู่ไม่เข้าใจกันนะคะ ยังคาราคาซังอยู่นะคะ แต่โดยภาพรวมอ่ะสิบถ้วยยังเป็นความรักที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งต้องปรับเปลี่ยนเนาะทัศนคติกันนะคะ หันมาพูดคุยกันให้ให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นนะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะ เรียกว่าจะเป็นการสานความสัมพันธ์ความรักในครอบครัวนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนช่วงนี้นะเออยังยังไม่คิดที่จะชอบใครมองใครนะคะ คนโสดจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์นะสองเหรียญเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้เนาะคนวันอาทิตย์ต้องประคับประคองสถานการณ์นะคะ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินไปก่อนนะคะนะเพราะเรียกว่าอะไรมันก็ยังไม่นิ่งไม่คงที่นั่นเองนะคะสองเหรียญเนี่ยการเงินหมุนติ้วเลยนะ คนวันอาทิตย์ได้มาจ่ายไปเข้าซ้ายจ่ายขวาแบงก์ธนาคารเครดิตบัตรสินเชื่อ หรืออาจจะต้องพึ่งพาโรงรับจำนำด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนวันอาทิตย์นะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง แล้วก็เลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันจันทร์หกดาบนะคะหกดาบก็เรียกว่ารอเวลารอโอกาสนะคะ รอสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ห้ามไม่เท้านะ หน้าที่การงานเรียกว่าอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะ งานหนักงานเหนื่อยแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ มีบ้างทัศนคติความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะนะ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทัศนคติกันไปนะ เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องมันต้องใช้เวลาเนาะ เรียกว่าระยะเวลาจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ Wheel of Fortune นะ มีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเอ่อจากโลกออนไลน์จากสื่อโซเชียลนะคะ หรือจากหนังสือหนังหาตำรับตำรานั่นเองนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่กงล้อสมบัตินะ ก็เรียกว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ กับชาววันจันทร์นะคะ เพียงแต่ว่าให้รอคอยนิดนึงนะคะ รวมถึง Wheel of Fortune จะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะ การซื้อขายนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมการขยับขยายกิจการร้านค้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์นะคะ เออ รวมถึงช่วงนี้การงานโดยภาพรวมนะคะ คนวันจันทร์ยังมีความมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าจะดีขึ้นนะ ตัวเราต้องรู้จักที่จะพัฒนานะคะ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันกับสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยนะ การเงินนะคะ หมอฟ้ามองว่าคนวันจันทร์อีลุงตุงนางเลยเหมือนกันนะ รายรับไม่พอกับรายจ่ายนะคะ แต่ก็มีจะมีโชคเข้ามานะ เออ มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่นะจะให้โชคนะคะ หรือใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนี่ยังคาราคาซังอยู่นะคะ รักๆเลิกๆตัดกันยังไม่ขาดนะคะ ใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสจะกลับมาคืนดีกันนะคะ ส่วนคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพคนวันจันทร์นะ ระมัดระวังในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะ เจ็บปวดตามเนื้อตามตัวด้วยนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรนะเด็กถือเหรียญนะคะมีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะเรียกว่าบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะเด็กถือเหรียญต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะในช่วงนี้นะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหกมีเลขห้านะคะแล้วก็มีเลขศูนย์นะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ คนวันอังคารหนึ่งเหรียญมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึงหนึ่งเหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเล่นหุ้นการลงทุนนะคะการมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะเก้าดาบนะคะรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารด้วยเก้าดาบช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเรียกว่าหน้าที่การงานปัญหาสิ่งต่างๆดูจะรุมเร้าเข้ามานะคะช่วงนี้รู้สึกว่าคนวันอังคารจะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะนะต้องอดทนนะคะนะช่วงนี้พูดได้คำเดียวเลยว่าใครที่มีงานประจำอยู่นะไม่ว่าจะเหนื่อยจะลำบากแค่ไหนต้องอดทนนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราตกงานว่างงานน่ะโอกาสที่จะหางานใหม่ในช่วงนี้มันค่อนข้างจะยากนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ทนได้ก็ต้องทนไปก่อนนะคะรวมถึงให้รอบคอบในเรื่องของการงานด้วยเนาะจะได้ไม่เกิดการงานเข้านะคะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงเอ่อถ้าในเรื่องของการเงินนะหมอฟ้ามองว่าอีลุงตุงนางเหมือนกันนะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะเข่าซ้ายจ่ายขวานะคะดูเหมือนจะรอโชคนะช่วงนี้คนวันอังคารจะรอโชคลาภก้อนใหญ่นะคะนะหรือใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะมีโชคเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินเนาะบางคนรอเงินก้อนใหญ่รอเพื่อที่จะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินสะสางหนี้สินสิ่งต่างๆนะคะนะนั่นเอง ถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้เหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆกันนะเออพูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะมีแต่เรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจทะเลาะกันนะคะให้ใจเย็นๆนะตั้งสตินะคะนะเพราะว่าการที่เราพูดคุยกันด้วยอารมณ์อ่ะบางครั้งมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเนาะหันมาปรึกษานะคะนะปรึกษาแล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจกันดีกว่านะดีกว่าจะใช้อารมณ์ในการพูดกันนะคะเพราะว่าดูเหมือนคนวันอังคารสถานการณ์สิ่งต่างๆมันแย่อยู่แล้วอะพอการเงินแย่การงานแย่ความรักมันก็จะแย่ลงไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้ตั้งสติใจเย็นนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคนวันอังคารนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะนะเรียกว่าอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงแขนขานะคะเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะรวมถึงข้อเท้าข้อเข่านะคะอาจจะมีในเรื่องของการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกเกิดขึ้นได้นะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะอาจจะเกิดการป่วยเกิดขึ้นได้นะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรนะคะเด็กถือดาบขึ้นมาเลยนะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การกระทบกระทั่งกันการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะรวมถึงนะคะคนรอบข้างในช่วงนี้อาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้ด้วยนะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความนะคะเด็กถือดาบนะคะคนวันอังคารนะใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะอย่าลืมไปทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะทำบุญกับเด็กพิการนะคะนะกับเด็กยากไร้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์มีเลขเก้าแล้วก็เลขห้านะคะ ต่อไปนะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะคนวันพุธได้ไพ่อะไรคนวันพุธสี่ดาบนะสี่ดาบเรียกว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ค่อนข้างจะนิ่งๆนะคะนะประคับประคองไปก่อนรอเวลารอสิ่งต่างๆในช่วงนี้เนาะ The World นะคะมีดวงของการได้รับข่าวดีนะคะชีพจรลงเท้านะคะ The World นะคะบางคนมีดวงของการเดินทางด้วยนะบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าขายในโลกออนไลน์ในโลกสื่อโซเชียลนะคะการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะนะ ราชินีไม้เท้านะคะการพูดคุยการติดต่อการเจรจาประสบผลสำเร็จดีการงานยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะในช่วงนี้ใครที่กำลังอาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะหมอฟ้ามองว่าลองดูนะค้าขายในโลกออนไลน์นะคะอาจจะเป็นทางเลือกทางออกที่ดีในตอนนี้นะคะเพราะว่าถ้าไปลงทุนทำอะไรตอนนี้เรียกว่าต้องดูสถานการณ์ดูเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยนะคะว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะคะ เอ่อ The World ขึ้นมาเนาะก็เรียกว่ายังเป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเพราะฉะนั้นการงานช่วงนี้ใครที่มีงานประจำอยู่นะคะหมอฟ้ามองว่ายังมีความมั่นคงดีนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคนวันพุธนะคะหมอฟ้ามองว่ายังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะมีโชคลาภเข้ามานะคะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันนะคะง้อกันบ้างนะอย่างงอนกันนานอย่าทิฐิอย่าอีโก้สูงนะคะอย่าเอาแต่ใจมากจนเกินไปนะคะคนที่มีคู่มีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะ คนวันพุธนะมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะหรือตัวเราเองนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการนอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันพุธนะคะสิบถ้วยเนาะก็เรียกว่าได้กำลังใจนะคะที่ดีจากคนรักจากคนรอบข้างนะคะนะเรียกว่ายังมีมิตรที่ดียังมีเพื่อนที่ดีนะคะนะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนั่นเองนะคะสิบถ้วยเป็นไพ่ของความสุขความสำเร็จแล้วก็ความสมหวังนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนป่วยนะคะนะตัวเลขจากคนตายนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่มีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพุธนะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะ คนวันพฤหัสนะคะ คิงไม้เท้าการจัดการการวางแผนงานสิ่งต่างๆในช่วงนี้การงานมีความมั่นคงดีนะคะ อาจจะมีในเรื่องของไอเดียมีโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญด้วยนะ The Empress เห็นไหมคะ เป็นไพ่ของเรียกว่าเป็นคนใจดีใจบุญนะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ราชินีเหรียญนะ อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ การทำไร่ทำสวนประกอบธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ราชินีเหรียญขึ้นมานี่เรียกว่าจะได้ในเรื่องของผลผลิตที่ดีได้กำไรที่ดีนะคะนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนการเล่นหุ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการเงินโดยภาพรวมนะคะ คนวันพฤหัสเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ จะมีรายได้ที่ดีเข้ามา มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ รวมถึงนะคะ ใครที่การเงินติดติดขัดขัดนะคะ เรียกว่าจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีดวงของการตั้งครรภ์นะคะ ใครที่โกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ ส่วนคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่าบางคนก็โสดสวยรวยมีตังค์เนาะ บางคนก็อยากมีรักดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ใครบางคนดูเหมือนจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ สุขภาพคนวันพฤหัสเนาะ กินเก่งทานเก่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นกันด้วยนะคะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าคนวันพฤหัสนะ ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เดินทางไปไหนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ เรียกว่าไพ่พระสังฆราชขึ้นมานี้มีดวงของการเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตนเองอีกนะคะ ในช่วงนี้นะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการบนบานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอปาฏิหาริย์ขอสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนวันพฤหัสเนาะหมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ ตัวเลขจากอายุคุณแม่นะคะ หรือจากผู้หญิงนะคะ ขาวอวบนะคะ จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสาม แล้วก็มีเลขเก้านะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะจ๊ะ ต่อไปมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ คนวันศุกร์ Tower ขึ้นเลยนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะ เออ คนวันศุกร์บางครั้งอารมณ์ร้อนใจร้อนเนาะ เสียงดังเอะอะโวยวายนะคะ Tower นะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึง เก้าถ้วย อะไรก็ไม่ได้ดังใจ หงุดหงิดงุนงานใจนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ก็เรียกว่า ได้มาก้ำกึ่งอะ ครึ่งครึ่งกลางๆในช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าแต่จะมีทางออกที่ดีเข้ามานะคะ มีช่องทางมีลู่ทางที่ดีนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ รวมถึงถ้ามีในเรื่องของการยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ รวมถึง Tower อ่ะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของ งานรับเหมางานก่อสร้างงานทุบตึกงานสร้างบ้านงานขายประกันนะคะนะเกี่ยวข้องกับแก๊สน้ำมันปิโตรเลียมนะคะหรือค้าขายของมือสองนะคะเรียกว่าจะถูกโฉลกกับดวงของตัวเราเองนะวันนี้เรียกว่าคนวันศุกร์อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีอาจจะมีเรื่องที่แบบทำให้รู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปพบแพทย์พบหมอนะคะนะตรวจสุขภาพนะคะนะคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะหมอฟ้ามองว่าคนวันศุกร์ใจใหญ่ใช้เงินเก่งนะเออบางคนใช้เงินเกินตัวนะคะแต่ก็ยังเรียกว่าหาเก่งนะเออดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนี่เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้านะคะใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับอยู่ด้วยนะคะหรือถ้าเป็นคนโสดนะหมอฟ้ามองว่ามักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันนะคะคนวันศุกร์มีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะนะหรือพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะ คนวันศุกร์นะหมอฟ้าแนะนำให้หมั่นสวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทำบุญกับเอ่อทำบุญโดยการขัดห้องน้ำวัดกวาดลานวัดนะคะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเมรุนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการบริจาคเงินเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะเออบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะคะให้กับคนที่ยากไร้ด้อยโอกาสกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองด้วยนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไร The Moon ช่วงนี้มีความสับสนว้าวุ่นกังวลใจหงุดหงิดใจนะคะนะอะไรก็ไม่ได้ดังใจกำกึ่งครึ่งครึ่งกลางกลางนะคะ เรียกว่า The Moon ขึ้นมานี้ใครบางคนอาจจะกำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะคนวันศุกร์ยังไงวันนี้ก็ต้องตั้งสตินะคะนะตั้งสติรอบคอบนะคะนะแล้วสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งที่มันร้ายๆมันก็จะผ่านไปได้นะคะ ส่วนตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ โอ้อยากจะบอกว่าตัวเลขจากความฝันเนาะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะรวมถึง มีเลขหกมีเลขเก้าแล้วก็เลขเก้านะคะสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์บ้าง มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรคนวันเสาร์สองไม้เท้าสองไม้เท้าเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะจากทางไกลเนาะจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์โฆษณานะคะนะสื่อโซเชียลนะคะหรือมีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะสองไม้เท้าขึ้นมาบางคนทำงานมากกว่าสองอย่างนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนะคะรวมถึงคนวันเสาร์มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะราชินีถ้วยนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้จะทำอะไรให้รอบคอบให้ใจเย็นรอเวลารอโอกาสด้วยนะคะสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะหน้าที่การงานยังมีความมั่นคงดีนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครบางคนอาจจะใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศเป็นสถานที่ทำงานนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะร่วมหุ้นนะคะเปิดกิจการทำกิจการเล็กๆภายในครอบครัวนะคะอาจจะมีในเรื่องของเอ่อร้านค้านะคะนะร้านโชห่วยนะคะนะร้านขายของชำอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเนาะ การค้าการขายนะคะ ควรจะมีในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะคะ สื่อออนไลน์เข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ หมอฟ้ามองว่าคนวันเสาร์นะ มีรายได้มาจากหลากหลายช่องทางเลยนะคะ ในช่วงนี้การเงินไม่ติดไม่ขัดนะคะ ความรักเรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะ คอยอุปถัมภ์กัน คอยเกื้อหนุนกันนะคะนะ คอยช่วยเหลือกันนะคะ ได้คุณพ่อบ้าน ได้คุณแม่บ้านที่ดี เอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีด้วยนะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้พบรักในออนไลน์นะคะนะ ในโลกออนไลน์นั่นเองนะคะ ส่วนสุขภาพนะ โดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าสุขภาพคนวันเสาร์ร่างกายแข็งแรงดีนะ เออ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ The World นะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีนะคะ ชีพจรลงเท้าเนาะ มีการเดินทางนะคะ เรียกว่าบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ The World ขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่ามีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ ใครที่รอในเรื่องของโชคลาภนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสอง มีเลขศูนย์ แล้วก็เลขสี่นะคะ สำหรับคนวันเสาร์นะจ๊ะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ